มานั่งคน มานั่งคนคน
อุ้ยพ่อเจ๊ขอไม่เธอเธอ เธอมันเห็นไฟเธอเอาไหม
เอาเอาก็ใกล้ชิดกันหน่อย
มันย้อน
ปิดปิดไฟหน่อย
ใก
ใกล้ได้ใกล้ได้
ผู้บ่าวจากโนนศิลาเก้าเข้ามาศิลปิน
เสี่ยเบสจะร้องเพลงอะไรครับวันนี้
วันนี้เรามีสับไพร
ซับซับไผ่เป็นปะ
เซอร์ไพรส์
ซับไผ่
เสี่ยเบสจะร้องเพลงอะไรครับวันนี้
โกมาร์กต้องจับกล้องนะครับ จับกล้องไม่ใช่จับเฉยๆต้องเคลื่อนไหวเลยนะครับ ต้องฝากไว้กับโกมาร์กนะครับ เดี๋ยวจะพันตัว
ได้เพลงไปได้เพลงไปเอาเพลงไหนหน่อย
เพลงเดียวเอง
เอินหาน้องเขียวนะครับ
ใช่ครับ
มิกกี้ร้องเพลงอะไรครับวันนี้มิกกี้
เขาบอกให้ร้องคู่
ไปพร้อมกันนึงมันไม่ได้ว่าอย่างนั้น
เพื่อนพี่เด็ก ครับ
อะไร
ไม่คือแค่นึกว่าน้องตายเลยสู ตายแล้ว โอ้
แต่ว่าล็อตแรกที่ออกมาเอามาแจกล็อตแรกหาซิปมันไปแล้วล็อตนี้หาซิปกับซิมหมดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสร้างอีกห้าร้อยตัว ห้าร้อยตัวก็มาเพื่อสำรอง ไปให้นี่แหละมอบให้ ศิลปินให้อันนี้กับ เอฟซีเป็นถ้าเพื่อเป็น สนับสนุนทีมงาน
เดี๋ยว ให้น้องดาว ไอ้ อีกตัวหนึงเนี่ย
เอาอีกตัวหนึง
<laughs> มอบเสื้อน้องดาวครับวันนี้ ใส่เบิ้งใส่เบิ้งมันใหญ่อยู่ อ๋อสิถือไปใส่อีกตัวนั้น
ไปไหนวะน่ะ โอ้ยตัวใหญ่ก็ตัวนี้อยู่ว่าเป็นไหนหรอ
โอ้ได้อยู่ได้อยู่
อุ้ยเธอท้องแต่เมื่อไหร่
ก็เป็น
พอดีมั้ย
พอดีเลยเบอร์
เดี๋ยวหักต้องมาแล้วเดี๋ยวต้องต้องเข้าพี่พี่ดาวแล้ว
อันนี้เอาไปใส่ครับเหลือตัวหนึ่งเนี่ยเอาไปใส่น้องหน่อย
ของน้องเคส
มาถุง
ไปครับไป
เดี๋ยวเราจะเอาเสื้อไปฝากน้องเคสดีน้องเคสบอก หาไม่เจอ ก็เลยต้องเอามาให้ใหม่ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับ ว้าว บุกห้องแต่งตัว
เสื้อมาฝาก
<laughs> เสื้อมาฝากน้องเคสนะครับน้องเคสทำเสื้อหาย
เสื้อเสีย
เสื้อเสีย
นี่เดี๋ยวไปเบิกกระวิ่นให้น้องก้อย
บรรยากาศแต่งตัวนะครับ